สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการกะปริบกะปอยอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็น EP ที่เรียกว่าเป็น EP ที่ไม่ธรรมดามากๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปที่เจแปนนั่นเองงอก็สำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งของที่เราจะรีวิวเอ้ยพูดผิดไม่ใช่สิ่งของของกินที่เราจะรีวิวเนี่ยเป็นสิ่งของพูดสิ่งของแล้วนั่นแหละเป็นของกินที่ปอยยังไม่เคยกินเลยครับ ก็อยากจะลองกินแล้วก็ปอยเห็นเนี่ยในแบบตามซีรีส์อะไรเงี้ยจะมีคนเขากินกันก็คือประเทศญี่ปุ่นเขากินกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย EP นี้คือถั่วนัตโตะนั่นเองนี่กล่องจะประมาณนี้นี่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 อันนี้นะครับเขาเรียกว่าถั่วนัตโตะซึ่งเกิดมาก็ยังไม่เคยกิน แล้วก็ยังไม่เคยที่จะได้ลองแบบเห็นหน้าตาจริง ๆ เห็นแต่ในแบบรูปภาพอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้เนี่ยเอามาทั้งหมด3กล่องเลย ไม่รู้ว่ามาทำไมเยอะแยะเพราะปอยรู้สึกว่ากล่องเดียวก็เกินพอแล้วสำหรับถั่วนัตโตะ ขอลองเปิดดูหน้าตาก่อนแล้วกัน นี่ เราจะเห็นพร้อมๆกันนะทุกคนมา โอ้ยมันยืดอย่างนั้นนะ อันนี้คือยังไม่เสียใช่ไหมถั่วนัตโตะเนี่ย ต่อไปขอดมเรื่องกลิ่นต่อ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ กลิ่นโฟมเลยอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลยทุกคน แต่เขาบอกว่าก่อนจะกินถั่วนัตโตะเราต้องใช้ตะเกียบคนให้มันเข้ากันก่อน นี่มีความรู้มีความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำตะเกียบนี้คนก่อนให้มันเข้ากัน ปอยว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าให้น้ำจิ้มมันเข้ากันนะเขาเรียกว่าไงน้ำจิ้มให้มันแบบเข้าถึงถั่วทุกอัน นี่ประมาณนี้อุ้ยมันแต่มันยืดยืดมากเลยนะเนี่ย อ๋อคนอย่างนี้นี่ประมาณอย่างนี้ เหมือนแบบใยแมงมุม หรืออะไรวะมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังคิดอยู่ว่ามันคืออะไรทุกคน
ขอคิดก่อนนะเหมือนไข่อะไข่เหลวๆอะแต่คือหน้าตาก็คือไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ นี่ประมาณนี้เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้น่าจะเริ่มเข้าที่แล้วแหละ
นี่แต่ว่าเห็นได้ยินเขาบอกมานะทุกคนว่าไอ้ถั่วนัตโตะเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มมาแถมนั่นก็คือซอสโชยุหรือไม่ก็มายองเนสออกมาสาด นะประมาณนี้ อาจจะกินแล้วมันจะช่วยให้มันแบบรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นเพราะปอยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเปล่าๆอาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่วันนี้เราจะมีเครื่องเคียงกันทั้งหมด4อย่างด้วยกันนะครับอันดับแรกคือ basic เลยก็คือกินกับข้าวญี่ปุ่นนี่อันนี้นะครับเราจะกินกับมันฝรั่งแต่นี้เนี่ยเขาบอกมาว่านะพี่แนนบอกมาแหละบอกว่ามันอร่อยมากสำหรับมันฝรั่งอันนี้เดี๋ยวลองกินและก็อันต่อไปที่จะไม่อยากจะลองเลยแต่ก็ต้องลองนั่นก็คือกิมจินั่นเองเขาบอกว่าถั่วนัตโตะกับกิมจิเนี่ยกินแล้วเข้ากันมากๆเดี๋ยวลองกินดูอันสุดท้ายคือเส้นโซบะ พูดถูกแล้วตอนแรกไปเรียกเส้นอูด้งอันนี้คือเส้นโซบะนะครับเขาบอกว่าเขาก็บอกกันมาเหมือนกันว่ากินกับถั่วนัตโตะก็จะอร่อยเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองชิมให้ครบเลยว่าสี่อย่างนี้เนี่ยอันไหนมันเข้ากับถั่วนัตโตะสุดและจะรีวิวถั่วนัตโตะว่ารสชาติเนี่ยมันจะ ประมาณไหน มา อันดับแรกเลยเริ่มต้นเลยขอลองชิมถั่วนัตโตะเปล่าๆก่อน ใครเคยกินนะคอมเมนต์มาบอกได้นะว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ลิ้นเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่แค่หน้าตานะเอาเรื่องแค่หน้าตาก่อนปอยรู้สึกว่าปอยไม่ชอบ แต่จะลองชิมก่อนแล้วกัน มา ก็ไม่ชอบเหมือนเดิม รสชาติมากเลยอะ รสชาติแบบอะไรมันจืดอะมันไม่มีรสชาติอะเหมือนอะไรแย่ๆในปากอะเหมือนอ้วกอะปิ้งอันนี้อะคนญี่ปุ่น มันไม่อร่อยจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้แกล้งนะไม่อยากกลืนนะยังอยู่ในปากเลยนะแต่มันไม่อร่อยเลยอะคือแบบ เข้าใจแล้วทำไมถึงต้องมีโชยุเพราะมันไม่มีรสชาติเลยมันแบบ มันเหมือนแบบอะไรแย่ๆในปากอะมันเหมือนมีเมือกในปากอันนี้ก็ผักอีกจริงๆนะรู้สึกว่ามันแย่กว่าผักอีกอะมัน texture ด้วยอะไรหลายอย่างมันแบบ สำหรับถั่วนัตโตะนะครับก็รสชาติถือว่า ไม่พึงประสงค์ที่จะกินเลยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับปากคนไทย หรืออาจจะแบบอาจจะไปถูกจริตกับคนญี่ปุ่นบ้านเขาชอบกินอะไรประมาณนี้แต่ว่าบ้านเราเนี่ยปอยรับประกันเลยว่าไม่อร่อย ปอยกล้า confirm เลย แต่เรามีตัวช่วยทั้งหมด4ตัวเราจะชิมให้หมดแต่ก็ไม่อยากจะชิมแล้วแหละแต่ก็ต้องทำ เราจะเริ่มจากข้าวสวยก่อน <coughs> ไม่รู้จะอธิบายให้เป็นคำพูดยังไงนะแต่แบบ มันปอยรู้สึกว่ามันแย่กว่าผักด้วย texture มันแล้วก็ รสชาติที่มันแบบ ต้องใส่นะใส่ในนี้ มา เรามีข้าวญี่ปุ่นผสมกับน้ำปลาตัวช่วยเราเราจะลองทำตามวิถีชาวญี่ปุ่นแล้วกันเราจะคนก่อนแล้วเราจะเทใส่หมดนี้เลย แต่เราไม่กินหมดนะเรากินแค่คำเดียวพอโอเคครับ ช่วยบอกหน่อยมันน่ากินตรงไหนคอมเมนต์มานะบอกหน่อยว่ามันน่ากินตรงไหนเราจะลองชิมดูนะ ตอนแรกดีตอนแรกเพราะมันมีข้าวน้ำเปล่าแต่พอเคี้ยวฟังถั่วเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยจริงๆ ตอนแรกคือแบบฮือแล้วนะฮือแบบเฮ้ยมันดีขึ้นว่ะมันมีข้าวช่วย อันเนี้ยฝั่งเนี้ยคือแบบถั่วแล้วไม่ให้ละ ไม่ได้ไม่ช่วยอันต่อมาคือมันฝรั่งทอดนะครับ แล้วเราก็ต้องแกะอันใหม่โอ้ย อ๋อเราในข้าวโอเค จะได้ไม่ต้องเปลืองอะทุกคนเพราะมันเป็นของอร่อยอะมันหาซื้อยากอันเนี้ยถั่วโตเก็บให้พวกพี่แนนกินนะที่ออฟฟิศอะ เราลองกินดูนะอันนี้เนี่ยปอยรู้สึกว่าจะดีกว่าข้าวเพราะว่าตัวมันฝรั่งเนี่ยมันจะมีความเค็มของมันอยู่แล้วแล้วปอยรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเยอะเลยลองชิมดู เหมือนเดิม ฝั่งนี้ดีฝั่งนี้เหมือนเดิมเลย ไม่อยากเกินเลย พอรู้สึกว่าตัว <coughs> ถั่วนัตโตะเนี่ยมันจะเป็นรสชาติที่ ไม่มีรสชาตินะแต่รู้สึกว่ามันจะนำทุกอย่างที่กินคู่ไปเลยอะเพราะด้วยความยืดแล้วก็ texture ของมันมันจะมีความแบบพิเศษกว่าเพื่อนมันเหมือนอ้วกทุกคนจินตนาการว่าเรากินอ้วกแล้วก็กินเลข้างๆคู่กันเลย อันนี้ก็ไม่ผ่านทุกคนข้าวสวยก็ไม่ผ่านแล้วไอ้มันฝรั่งก็ไม่ผ่านแล้วต่อมา ขอเป็นกิมจิ พอรู้สึกว่ากิมจิอาจจะช่วยกว่าเพื่อนเลยเพราะว่ากิมจิมันจะมีความรสชาติของมันอยู่แล้วแล้วก็มี กลิ่นของมันอยู่แล้วเพราะว่ามันน่าช่วยระดับหนึ่งไม่มากก็น้อย อยากรู้ว่าไอ้ตรงยืดเนี่ยเขาทำยังไงเนี่ยเขาใช้อะไรทำ อ๋อมันเป็นถั่วหมักใช่ไหมอ๋ออันนี้คือเป็นถั่วหมักใช่ไหม ก็ว่ามันจะมีความแบบหมักๆมีความแบบ พะแล่มพะแล่มอ่ะ พูดไม่ถูกนะ
แต่มันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า superfood
มันขายดีเหรอ
ไม่ใช่ขายดี มีโปรตีนอะไร
อันนี้เหรอ
เออดีกับสุขภาพ
อ๋อ รู้สึกผิดเลยอะที่ด่าไปตะเกียอันนี้ชอบผักอีกแต่มันคือความจริงนะไม่ได้สักจะด่านะทุกคนคือมันเป็นความจริงแต่พอรู้ว่าสรรพคุณมันดีเนี่ยก็ กินไปเถอะมันช่วยให้ร่างกายเราดีนะเราต้องกิน จริงๆถั่วนัตโตะมันดี
เป็นคนพลิกเร็วขนาดนี้
ไม่พี่แต่รสชาติมันแย่จริงนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอากิมจิกับถั่วนัตโตะผสมกันดูนะ หนึ่งสองสาม อืม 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 อันนี้คือ กิมจิ ปิดมาเลย กิมจิโดดมากแล้วก็ส่วนตัวไม่ชอบกินกิมจิอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีความอร่อยแต่แค่มันปิดกลิ่นถั่วนัตโตะได้ เพราะว่ากิมจิมันตีขึ้นมากกว่าแต่ก็ไม่อร่อยไม่แนะนำก็ อันสุดท้ายเนี่ยปอยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ช่วยเพราะว่ามันมี feel คล้ายๆข้าวสวยที่กินไปเมื่อกี้ หรืออาจจะช่วยก็ลองดูแล้วกันแต่รู้สึกว่าไม่ช่วยแหละนะ ขอลองชิมมาเปล่าก่อนนะเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นเส้นมาเปล่าที่แบบไม่มีรสชาติเลยอะ เหมือนข้าวสวย ประมาณนั้นแต่ปอยรู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าช่วยแต่ถ้าใส่น้ำปลาไปแปลว่ามันน่าจะช่วยขึ้นเยอะอนุญาตไหมครับ แต่อันนี้คือปอยไม่ได้มาโจมตีถั่วนัตโตะนะคอนเทนต์นี้ไม่ได้ทำเพื่อแบบถั่วนัตโตะไม่ดีนะแต่แบบลองไปซื้อกินดู แล้วลองคอมเมนต์คุยกันว่ามันจะอร่อยไหมแต่อาจจะมีบางคนที่มันอร่อยจริงๆนะบางคนอาจจะชอบก็ได้แล้วแต่จริตคนแล้วกัน มาอันสุดท้ายอ๋อแต่ว่าเขามีโชยุให้สำหรับอันเนี้ยที่เรากินเนี่ยอาจจะไม่มีโชยุมันเลยรสชาติอาจจะแบบผิดเพี้ยนนิดนึง อาจจะใช่นะนี่เข้าข้างเต็มที่แล้วนะ อาจจะใช่ อันนี้ดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมว่าเรากินเส้นเยอะกว่า นั่นเอง อันนี้ดี ดีจริงๆก็ขอสรุปเลยนะง่ายๆนะแบบไม่ต้องแบบยืดเยื้อหรือเสียเวลาเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาให้ที่เป็นตัวช่วยถั่วนัตโตะไม่ช่วยเลย ไม่มีอะไรช่วยได้เลยเพราะรู้สึกว่าถั่วนัตโตะเนี่ยมันเกินคำบรรยายทุกคนมันไม่สามารถบรรยายคำพูดได้ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์จริงๆพอได้ฟังสรรพคุณจากพี่ๆก็คือแบบ มันดีเหมือนกันนะแต่แค่รสชาติอาจจะแบบกินยากนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันเนาะก่อนจากกันนะครับสำหรับวันนี้ปอยไม่พูดอะไรเลยปอยขอพูดสั้นๆคำเดียวว่าถั่วนัตโตะมันไม่อร่อยเลย สำหรับตัวปอยคนเดียวนะก็ใครถ้ามีคอมเมนต์หรืออยากจะคุยอยากจะพูดคุยกับปอยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับปอยจะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ใครอยากให้ทำมีเมนูใหม่ๆหรือว่ามีอะไรที่แบบร้านอาหารใหม่ๆที่มันแบบน่าสนใจจริงๆอ่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวปอยเนี่ยจะไปนั่งไล่อ่านแล้วก็ไปนั่งกดหัวใจให้บางคนด้วยนะ แต่คนยังไม่รู้ว่าปอยแหละเคยแอบไปกดหัวใจให้ในคอมเมนต์ด้วยก็ อย่าลืมไปคอมเมนต์เยอะนะครับเดี๋ยวปอยจะไปตามอ่านแล้วก็จะไปกดหัวใจให้ทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดแชร์ให้โลกรู้นะครับว่ารายการดีๆเนี่ยยังมีอยู่สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะจ๊ะถั่วนัตโตะบ๊ายบาย